สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่อง Trendline_Style นะครับ กับบทวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ กราฟทองคำครับ ในกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่ากราฟทองคำนะครับ ยังอยู่ที่เส้น trendline นะครับผม ยังไม่สามารถหลุด low หรือสามารถ break supply ขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้หลักการเล่นเราก็จะมารอให้ทองคำนะครับ สามารถไปได้ทางใดสักทางหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ว่าจะผ่าน trendline ลงมาแล้ว retest นะครับ แล้วก็ลงมา test demand ข้างล่างนะครับ หรือสามารถเบรกขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ถ้าเล่นแบบนี้ก็น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเคนะครับ ต่อมา EU ครับ EU เราก็จะเห็นว่าตอนนี้กราฟยังอยู่ในกรอบที่เราตีไว้นะครับ ทีนี้หลักการเล่นของเราก็คือเราจะรอเช่นกันครับ รอให้ผ่านด้านบนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ SL อยู่ low นะครับ low ตรงนี้ SL ของ SL buy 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 โอเคครับ หรือถ้ากราฟไม่ผ่านขึ้นไปด้านบนนะครับ ลงมาผ่าน demand ข้างล่างนะครับ แล้วหลุดเราก็จะรอให้ retest นะครับ ให้ลงมาข้างล่าง แล้วก็ SL ไว้ที่ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่คือ SL sell ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ EU โอเค ต่อมา U ฟัง นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้กราฟได้ลงมาพอสมควรนะครับ ทีนี้ผมก็ให้ข้อสังเกตว่าตอนนี้อาจจะใกล้ทำตัว QML นะครับ เรารอให้ U ฟังขึ้นไป retest QML แล้วก็ลงมาอาจจะมา test นะครับ นี่ test ที่เส้น trend line ด้านล่างนะครับ เส้น trend line นี้ก็จะมาจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมเอาให้ดูปึ๊บมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นประมาณนี้ หรือนะครับ หรือถ้าความปลอดภัยนะครับ สามารถ SL ไว้ที่ High ด้านบน แต่หากสามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ เรา follow buy ต่อได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ U ฟัง ต่อไปปอนด์นะครับ GU นะครับ อันนี้ผมตีเส้น trend line ไว้ก็จะประมาณนี้ ยังอยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะรอเล่นนะครับสำหรับ GU ควรจะรอให้เบรกเส้น trend line ก่อนนะครับ เบรกเส้น trend line แล้ว retest นะครับ retest ขึ้นไป test supply ด้านบนนะครับ หรือถ้าหลุดนะครับ หลุดก็รอ retest เช่นกัน ปึ๊บ ก็อยู่ที่เส้น trend line เส้นนี้นะครับ โอเค ต่อมา UJ นะครับ UJ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม หลุด เส้น trend line มาแล้วนะครับหลุดเส้น trend line เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ โอเค นะครับ หลุดเส้น trend line มาแล้ว ทีนี้ก็กำลังจะรอ retest นะครับ แนวทางของผมก็คือ รอให้ retest ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น QML เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลงมาด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็น QML ในส่วนตรงนี้นะครับผม SL ไว้ที่ high นะครับSL ไว้ที่ high โอเค ตัวสุดท้ายครับ UCAD UCAD นี่ก็ยัง อยู่ที่เส้น trend line เช่นกันนะครับผม เส้น trend line เส้นนี้ โอเค นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปปึ๊บ หลักการรอก็เช่นกันครับ ผมมองว่า ตอนนี้ UCAD น่าจะขึ้นมาพอสมควรอาจจะต้อง มีการพักฐานหน่อย เดี๋ยวน่าจะรอให้ เบรกเส้น trend line ลงมาได้นะครับ SL ไว้ที่ High เล่น sell คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับ UCAD นะครับ เป้าหมายก็อยู่ที่ประมาณ 1.25 นะครับ ในจุดนี้นะครับ ในจุด demand โซนนี้นะครับ โซนนี้ โอเค ตอนนี้ก็รอให้เบรกเส้น trend line ตรงนี้ลงมาได้ก่อนนะครับ ก็จะสามารถ follow sell ตามลงมาได้ครับผม โอเค ก็วันนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับทุกคู่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับผม